โดยรายละเอียดเท่าที่หนิงทราบคือเขามีการแชทคุยกันตลอดค่ะ
อ่า
แล้วน้องบีน่าเองก็เอ่ออุลงอวยพรวันเกิดน้องณิรินเป็นเรื่องปกติค่ะ สิ่งที่มันเป็น mindset ของเขาอ่ะมันเป็น mindset ที่ดี หนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมในฐานะของคนใช้คำว่าเอาว่าของคนที่อ่านข่าวแล้วกัน ถ้าบอกว่าชื่นชมในฐานะคนเป็นแม่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนี้พูดอะไรนิดนึงบางทีมันก็จะเป็นประเด็นดราม่ากันไปหนักเดี๋ยวก็หาว่าอวยลูกอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไม่ใช่อะค่ะหนิงว่าณิรินเป็นเด็กที่เจออะไรหนักๆมา มามาตั้งแต่เด็กเลยอะสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหนิงว่าเขา strong ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดีใจใน mindset แบบนี้แล้วก็แบบสวดมนต์ภาวนาแค่ว่าเออขอให้ mindset อย่างเงี้ยมันอยู่ในตัวเขาเรื่อยๆเขาคือที่สุดของหัวใจหนิงแล้วอะที่หนิงบอกเลยว่าเขาคือคนที่ทำให้หนิงเปลี่ยนทุกอย่างในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ วิธีหรือทัศนคติในชีวิตอะไรเงี้ยคือเราอยากให้ลูกเราเป็นไงอะสุดท้ายเมื่อกลับมาที่เราเนอะว่า เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำให้เขาเห็นก่อนทั้งที่เอาจริงๆบางเรื่องอะ เราก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนดีหรอกเอาพูดตรงๆ แต่เราเราต้องทำเราต้องพยายามพยายามเพื่อแบบเป็นตัวอย่างให้เขา
ใจกับสิ่งที่น้องมิรินพูดถึงน้องบีน่าว่า เออก็เป็นห่วงเพื่อนว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เออ
เอ่อจริงๆวันนั้นไลฟ์ในเวลาเขาอยู่กับน้องแสนดีเขาก็จะไลฟ์กับแฟนคลับเขาเล่นกันอยู่แล้วประจำแต่ก็มันมีก็เหมือนมีคนมาเม้นถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หนิงว่าก็เป็นคำตอบที่น่ารักนะคะแล้วรู้สึกรู้สึกดีใจที่ทั้งลูกแล้วก็หลานแบบ เขา think บวกอะค่ะเออ
เราคิดไหมคะว่าณิรินจะตอบมาแบบเออ แบบเหมือนผู้ใหญ่ตอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้ว่าอันนี้อันนี้เราเราไม่สามารถตอบได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นคำตอบที่ที่เราเราเราไม่ได้ทุกอย่างมันคือ real time ดังนั้นมันก็โอเคเราเลี้ยงลูกมามันก็มีความดีใจเนอะที่ที่ไม่ว่าสาเหตุหรือเกิดเรื่องเกิดราวอะไรใด ๆเขาแยกแยะเป็นหนิงว่ามองข้อนี้ดีกว่า แต่ที่แบบรู้สึกตกใจ คือน้องอ่านเสร็จแล้วแล้วแล้วน้องตอบรู้สึกตกใจตรงที่ว่าคนถามไม่น่าจะถามเนอะกับเด็กแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าณตรงนั้นน่ะเหมือนน้องเขาไลฟ์กันอยู่ เราก็เข้ามาเบรกไม่ได้ทันอะไรเงี้ยแต่มันทุกอย่างมันเร็วมาก แต่มันก็เป็นอะไรหนึ่งที่เราก็ดีใจ ในทัศนคติของลูกที่แบบเออมีทัศนคติแบบบวกๆอะไรเงี้ย แต่แค่ว่าแบบบางที คนถามก็แบบเออไม่ควรอ่ะ
ก็คือไม่ควรไปถาม
ไม่ควรถามอะไรแบบนี้กับเด็กใช่ค่ะ
ใน part ของข่าวน้องเขาได้เราให้น้องได้รับทราบบ้างน้องคุยยังไงครับ
หมายถึงว่าเรื่องข่าว
เรื่องที่เกิดขึ้นอะไร
เอาจริง ๆแล้วไม่ได้มีการเล่าอะไรตรงนี้เลยค่ะ ไม่มีการคุยอะไรตรงนี้กับกับกับเด็กเลยค่ะ
แสดงว่าณิรินเขาก็รับทราบของเขาเองตามกระแสทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
หนิงคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าเด็กก็โตแล้วน้องก็โตกันหมดแล้วเนอะเขาก็สามารถที่จะเสพข่าวเสพสื่ออะไรใด ๆ ได้ค่ะ
แต่พอเขาตอบเสร็จปุ๊บเราได้คุยกับน้องไหมครับว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวประเด็น
อ๋อจริงๆยังไม่ได้มีการคุยกันเลยแล้วแล้วหนิงหนิงเองอ่ะพอกลับจากญี่ปุ่นมาหนิงเองบินไปเวียดนามต่อเนี่ยเพิ่งถึงเมืองไทยแล้วก็มารายการเลยเลยยังไม่ได้มีการคุยอะไรกันแบบใดๆว่าเพราะมันมันคือ real time มากเสร็จแล้ว วันรุ่งขึ้นอ่ะหนิงไปเวียดนามเลยข่าวมันเพิ่งออกเมื่อวันนี้ก็เลยก็เลยยังไม่ได้คุยอะไรค่ะ
ในฐานะคนเป็นแม่เรารู้สึกไงกับสิ่งที่ลูกเราตอบออกไปรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นเพื่อนกัน โดยที่เรา
โอ้หนิงว่าสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่มันเป็น mindset ของเขาอ่ะมันเป็น mindset ที่ดีหนิงก็หนิงก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชมในฐานะของคนใช้คำว่าเอาว่าของคนที่ ที่อ่านข่าวแล้วกันถ้าบอกว่าชื่นชมในฐานะคนเป็นแม่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนี้พูดอะไรนิดนึงบางทีมันก็จะเป็นประเด็นดราม่ากันไปหนักเดี๋ยวก็หาว่าอวยลูกอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไม่ใช่อะค่ะ
หลังจากนี้กังวลอีกไหมกลัวจะมีคนมาถามน้องอีกไหมอ่ะ
ก็แต่ถ้าสมมติว่ามีคนมาถามเขาอีกแล้วไม่ ว่าเขา เขาน่าจะ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าวันนี้หนิงว่าเขาสตรองพอกับกับสิ่งที่เขาเจออะไรหลายๆอย่างในชีวิตมาแล้วอ่ะหนิงว่าณิรินเป็นเด็กที่เจออะไรหนักๆมา มามาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยหนิงว่าเขาสตรองขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดีใจใน mindset แบบนี้แล้วก็แบบสวดมนต์ภาวนาแค่ว่าเออขอให้ mindset อย่างเงี้ยมันอยู่ในตัวเขาเรื่อยๆแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่แบบมีคุณภาพเราทำได้แค่นี้
แสดงว่าเขาจัดการแล้วเขารับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในฐานะที่เป็นลูกของหนิงปณิตาได้
ในมุมของหนิงหนิงจะพูดกับน้องเสมอว่าเราเกิดมาเป็นลูกนักแสดงหรือลูกดาราเนอะเราเกิดมาอยู่ตรงนี้บางทีเรา มันเป็นสิ่งที่เราเลือกเกิดไม่ได้ กับแล้วก็เลือกที่จะปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แต่สิ่งที่ยูเลือกทำได้หรือเลือกเป็นได้คือยูต้องเลือกว่ายูอยากจะเป็น เป็นเด็กแบบไหนแล้วเป้าหมายของคุณในชีวิตคืออะไรอืม
พอน้องตอบไปแล้วเสียงชื่นชมมันก็มาถึงพี่หนิงด้วยในการเลี้ยง
ขอบคุณ คือพอเวลามีคนแบบชื่นชมว่าในเรื่องของลูกอ่ะ เขาคือที่สุดของหัวใจหนิงแล้วอะที่หนิงบอกเลยว่าเขาคือคนที่ทำให้หนิงเปลี่ยนทุกอย่างในหลายๆเรื่องหลายๆวิธีหรือทัศนความติดทัศนคติในชีวิตอะไรเงี้ยคือเราอยากให้ลูกเราเป็นไงอะสุดท้ายเมื่อกลับมาที่เราเนอะว่าเราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ทำให้เขาเห็นก่อน เราก็เราก็ต้องขอบคุณที่มีเขาในชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา เราอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขาทั้งที่เอาจริงบางเรื่องอะ เราก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนดีหรอกเอาพูดตรงๆ แต่เราเราต้องทำเราต้องพยายามพยายามเพื่อแบบเป็นตัวอย่างให้เขา
แต่ช่วงนี้เด็กๆก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันใช่ไหมคะ
โดยรายละเอียดเท่าที่หนิงทราบคือเขามีการแชทคุยกันตลอดค่ะแล้วน้องบีน่าเองก็
อ่า
ก็ เอ่อลงอวยพรวันเกิดน้องณิรินเป็นเรื่องปกติค่ะ
อ่าอย่างเมื่อกี้ขอถามนิดนึง
ในงานวันนี้
อดีตสามี
มาร่วมงานในวันนี้
มาแบบ กับสาวสาว
วันหนึ่งได้เห็นไหมได้เห็นไหม
ไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอ
แล้วพอจะรู้ไหมคะว่าเขาฟังอยู่นะ
อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่ามันหลายคนเหลือเกินเท่าที่รู้เท่าที่รู้มันหลายคนเหลือเกินก็เลยไม่รู้ว่าใครอะค่ะ
อ่า
เราไม่เราไม่ได้เห็นเราไม่ได้เห็นน่ะเออแต่
จริงๆแล้วจริงๆถ้าบังเอิญเจอกันแบบมันสามารถเจอได้ไหม
ค่ะ อ๋อหนิงยังคุยกับเขาเป็นปกติอยู่แล้วอย่างคืนก่อนเมื่อคืนมั้งก็เพิ่งโทรมาหาหนิงอยู่เพราะว่าแบบเศร้าเสียใจอะไรกับบางเรื่องอยู่ก็โทรมาก็ร้องไห้เศร้าเสียใจมากเราก็เราก็เราก็จะให้คำแนะนำไป เราบอกว่าโอเคอันนี้คือคำแนะนำของความเป็นเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่แบบเอ้ยเราเตือนคุณเรื่องเนี้ยมาแบบโอ้โห มาเป็นสิบปีแล้วเห็นไหมอยู่เสียใจเรื่องเดิมอะไรเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่หนิงโอเคครับการที่เราจะต้องไปเจอ
อ๋อหนิงไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอะไรที่ที่คุณเขาทำแล้วมีความสุขก็ เอาให้เต็มที่ให้มีความสุขเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเขามีความสุขอะแล้วเขาโอเค energy บวกบวกมันก็จะส่งถึงลูกด้วยเช่นเดียวกันเออคืออะไรก็ได้ที่ให้เขาเขาทำแล้วเขามีความสุขเพราะว่า energy บวกอันนี้สำคัญที่ที่มีผลกับลูกค่ะ
อ่า ก็คือพี่หนิงมองเป็นภาพรวมมากกว่า
ใช่หนิงมองภาพรวมมากกว่าจะกับใครก็ได้หนิงไม่ติดแต่แค่ขอให้คนคนนั้นเนี่ยเป็น energy บวกให้กับลูกหนิงแต่ถ้าสมมติคนคนนั้นไม่สามารถเป็น energy บวกให้กับลูกหนิงหนิงก็จะแบบ no ไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกหนิงหนิงเลี้ยงมาแบบ เออสองสามปีที่ผ่านมากว่าเราจะผ่านกันมาได้สองคนมันแบบ มาทนุถนอมแบบ ทุกอย่างในชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยเออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูป